กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Mom's Room นะคะ ช่วงนี้มาคุยกับคุณแม่มินกันต่อนะคะ เรื่องที่คุณแม่เนี่ยเจอว่าลูกเป็นโรคบวมน้ำเหลืองนะคะ ตั้งแต่แรกคลอดเลยนะคะ แล้วก็หาวิธีหาข้อมูลที่จะรักษามาเรื่อยๆ
ใช่
จนสุดท้ายเนี่ยคุณหมอก็ยังไม่ให้ผ่าตัด เพราะว่าอายุยังน้อยอยู่แต่ว่าอย่างที่เกริ่นไปเมื่อสักครู่นะคะ
ค่ะ
คุณแม่มาเจอเหมือนแสงสว่างอะเนาะเหมือนทางออกด้วยความบังเอิญใช่ไหมคะที่วัน
อา
ค่ะ
นั้นเห็นบอกว่าคุณแม่ไปขึ้นรถแท็กซี่คันหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ให้คุณแม่เล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ก็คือวันนั้นคือกลับจากที่ทำงานนะคะกำลังจะกลับบ้านได้ขึ้นรถแท็กซี่คันหนึ่งซึ่งมันเป็นปกติของคนขับแท็กซี่กับผู้โดยสารที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ต้องพูดคุยกันแลกเปลี่ยนอะไรเงี้ยจนถึงขั้นที่คุณลุงเขาก็เล่าในเรื่องของชีวิตเขาว่าไปทำงาน
อืม แต่อันนี้คือไม่ได้ลูกไม่ได้ขึ้นไปด้วยคือคุณแม่คนเดียว
ไม่ได้ คนเดียวค่ะจนถึงขั้นที่ว่าเขาเล่าถึงลุงเคยทำงานแบบนี้แบบนี้แบบ
ค่ะ
ค่ะ
นี้
อืม
จนมาถึงลุงอ่ะเคยอยู่กับคุณหมอท่านหนึ่งเป็น
อืม
อืม
คนขับรถให้คุณหมอ แล้วคุณหมอไปบรรยายเรื่องของการรักษาโรคต่างๆ จนลุงอ่ะจำได้เลย
ค่ะ
แล้วก็เลยเอะใจ ลุงคะ คุณหมอของคุณลุงอ่ะรักษาโรคอะไร
อืม
โรคบวมน้ำเหลือง
อืมโอ้โหคือมันเหมือนแบบไอ้นี่เลยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะพรหมลิขิต
อืม เนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ได้นะพี่ออน
เออใช
คือแท็กซี่มีกี่แสนคันอ่ะแล้ว
่
ใช่ค่ะ
แล้วอยู่ดีๆมาเจอกันได้อ่ะ
ไม่แล้ว ร ส รถติดนานหรือเปล่าคะ ถึงได้คุยกัน
นานค่ะ
อา มะ ถ้ารถติด รถไม่ติดมากก็ไม่ได้คุยกันยาวถึงขนาดนี้เล่าว่าคุณลุงเนี่ยไปทำงานอะไรที่ไหนยังไง
ใช่
จนสุดท้ายมาเป็นคนขับรถให้คุณหมอ แล้วจำได้ว่าคุณหมอเนี่ยรักษาโรคอะไร
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นโรคที่พอพูดมาปุ๊บเนี่ย คุณแม่นี่คือแบบว่า
อึ้งแล้วก็แบบ
หัวใจต้อง
ตอนนั้นเนี่ย
ดีใจ
พองมากอ่ะ
ถ้า ถ้าเป็นแบบว่าละครหรือว่าการ์ตูน อะไรอย่างเงี้ย มันต้องมีแสงแบบออกมา แล้วแบบว่า ฉันพบทางสว่างแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอย่างงี้ได้สานต่อหรือว่าคุยข้อมูลอะไรอื่น
ใช่ค่ะ
ๆ ต่อกับคุณลุงแท็กซี่อีกไหมคะ?
ก็ถามคุณลุงว่าคุณลุงพอจะมีเบอร์คุณหมอไหมหรือว่าหนูจะต้องไปหาคุณหมอที่ไหน
ค่ะ ค่ะ
ลุงก็หยิบโบรชัวร์ของคลินิกให้เลย
อา
หนูลองติดต่อดู
อ๋อคุณ คุณลุงเป็นมีโบรชัวร์ติดอยู่ในรถ
ใช่ค่ะ
<chuckles> แสดงว่าทำงานกับคุณหมอแบบว่า
ด้วย
อย่างจริงจัง ขนาดไม่ได้ ไม่ได้ขับให้แล้ว ก็ยัง
ใช่ค่ะยังมีให้
ยัง ยังมีเอกสารของคุณหมอ
แล้วก็คุณลุงก็ยื่นโบรชัวร์มาให้เลยให้จนถึงขั้นถึงบ้านกลับถึงบ้านถามคุณตาว่าจะไปดีไหม
ค่ะ ค่ะ
อืม
ที่เนี้ยลอง
อืม
ค่ะ
หาข้อมูลกันดูก่อนไหมว่าโอเคหรือเปล่าเราก็เลย
ค่ะ ๆ
search ใน Google เลยตามเว็บที่ให้มาดูจากเคสต่างๆของคุณหมอ
อืม ค่ะ
อืม
ดูจากการรักษา
ค่ะ
เออน่าจะเป็นไปได้เนาะ
ไม่ แล้วอย่างเงี้ยคือก่อนหน้าที่เรา
อืม
ที่เราจะแบบว่า
ค่ะ
คือเรามาเปิด มาเปิดเคสของคุณหมอที่รักษาคนเป็นโรคเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
กับก่อนหน้าที่เราเอาลูกไปรักษา อะไรเงี้ย
ค่ะ
มัน มันตรงกันไหม มันเหมือนกันไหม มีข้อเปรียบเทียบให้เราได้เห็นไหมอะคะ?
มีค่ะของศิริราช
ค่ะ
ขอเอ่ยโรงพยาบาลนะคะคือศิริราชบอกว่าน้องจะต้องผ่าตัด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ จะต้องผ่าตัด แต่ก็ต้องให้อายุ
ใช่ค่ะให้อายุถึงหกเจ็ดขวบก่อน
หกเจ็ดขวบ
อ่า
แต่เคสของคุณหมอเนี่ยรักษาโดยการไม่ต้องผ่าตัด
อันนี้คือคุณแม่คือเห็นข้อมูลตั้งแต่ตอนอะดูในอินเทอร์เน็ตเลย
อ้าวไม่ต้องผ่าตัดด้วย
ใช่ค่ะรักษาโดยไม่ต้องผ่าตัดใช้
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
การพันผ้า
อืม
ดีกว่าแน่นอนลูกไม่เจ็บ
ใช้การพันผ้า
ใช้การพันผ้า
ใช่ค่ะ
อ๋องั้นให้คุณแม่เล่าต่อเลยดีกว่าว่าการพันผ้าเป็นยังไง
ก็คือการพันผ้าของเขาก็คือเหมือนกับว่าพันรัดให้จากที่บวมอะค่ะยุบลง
ค่ะ อ๋อ
บีบบังคับให้ร่างกายสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาแทนที่
อืม
อืม บีบ แล้วคือถ้าอย่างงี้ต้องมัดแน่นมาก อะไรอย่างเงี้ยคุณแม่
แน่นพอควรแต่ไม่ถึงขนาดที่ว่าขาดเลือดขาด
ขาดเลือดมาเลี้ยงบริเวณนิ้ว
ใช่
หรืออะไรเงี้ยอืม
ใช่ค่ะ แต่ทีนี้ก็ต้องใช้ระยะเวลาพอควร
ค่ะ
ก็คือคุณแม่พอหาข้อมูลปุ๊บตัดสินใจปรึกษาคุณตาคุณยายก็พาลูกไปเลยทันทีพอไปถึงคุณหมอบอกรักษาได้เลยใน
ใช่ค่ะ ก็คือต้องโทรนัด โทรนัดจริงๆคุณหมอท่านเนี้ย
ค่ะ
ไม่ได้ว่าง่ายที่จะเจอ
อืม
โทรนัดประมาณที่ประมาณสักหกเดือน
โอ้เห็นบอกว่าคิวหกเดือน
ก็น่าจะเป็น ใช่ คือน่าจะเป็น เอ่อ คลินิกที่คุณหมอเปิดนอกเวลาจาก จากที่โรงพยาบาล หรือเป็นคลินิกเอกชน เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องแบบว่าเฉพาะโรคเฉพาะทาง ก็จะต้องมีคนอื่น
ใช่ค่ะ
ๆ ที่มารักษาเพราะฉะนั้นระยะเวลาที่เราจะได้ไปรักษาเนี่ย
อืม
ก็ไม่ใช่แบบว่าปัจจุบันทันด่วน พอได้ข้อมูลปุ๊บโทรไปแล้วพรุ่งนี้ไปรักษา
ใช่ค่ะ
อืม
ก็ต้องไปต่อคิว
รออีกหก
หก
รอ
เดือน
เดือน
โอ้
หกเดือนเลย
ก็คือเท่ากับน้องเพิ่งจะได้รักษาเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ไหมคะก็ผ่านมาประมาณเกือบเกือบสองเดือนเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
เป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
คือตอนนี้ถือว่าเป็นผลที่น่าพอใจ
ค่ะ
ค่ะ
คือน้อง
เห็นบอกว่าไอ้วิธีการพันผ้าเนี่ย
ค่ะ
มันก็เหมือนกับวิธี ท เอ่อ ขันชะน็อก ที่แบบว่าเวลาเราถูกอะไร
ใช่ค่ะ
ถูกงูกัด หรือว่าเป็นอะไรที่แบบพันแล้วมีไม้มาแบบว่า
ใช่ค่ะ พันขัน ค่ะ
รัดให้มันแน่นขึ้น
อืม
ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้แน่นจนแบบว่าไม่มีเลือดมาเลี้ยงบริเวณนิ้ว
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ถึงขั้นนั้นแล้วทีนี้ของน้องตอนนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคในถึงว่าขณะที่เขาบวมมากๆบวมเยอะๆตอนนี้ยุบลงแต่ก็ยังไม่เป็นปกติ
ค่ะ อืม
อืม
ขนาดนั้น
ได้ถามคุณหมอถึงสาเหตุไหมคะว่าว่าทำไมถึงเกิดอาการแบบนี้ขึ้นได้อะค่ะ
คุณหมอบอกว่าทุกคนมีโอกาสเป็นทุกเพศทุกวัยเลย
อืม ค่ะ
ค่ะ
แล้ว
แต่ทีนี้มันอยู่ที่อาหารการกินของเรา
อ๋อ อยู่ที่อาหารการกิน
อืม
เพราะอะไรคะ มัน มันถึงทำให้เรื่องของอาหารเนี่ยไปประจวบเหมาะกับโรคต่อมน้ำเหลืองของลูกเรา
จากคุณหมอบอกว่าคือการทานเนื้อสัตว์
อ๋อ
ไปกระตุ้นของในเรื่องของน้ำเหลือง
ทานเนื้อสัตว์ไปกระตุ้นของต่อมน้ำเหลืองอืม
ใช่ค่ะ ฉะนั้นคนที่ทานเนื้อสัตว์เยอะๆหรือทานอะไรเงี้ยมันมีผล
ก็คืออาจจะมีโอกาสมากกว่าคน
ใช่ค่ะ
อืม
ที่ทาน
พวกผักหรือ
มังสวิรัติใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ
ก็เหมือนกลายเป็นว่าพอทราบอย่างนี้แล้วคุณแม่เองก็หันมาทานมังสวิรัติกับลูกด้วยใช่ไหมคะ
ทานเจเลยค่ะ
อ๋อทานเจ
ทานเจเลย
เจเลยค่ะ
เลย
อืม คือ
น้องด้วยเหรอคะตัวน้องด้วยเพื่อช่วยในการรักษาแล้วทำไมคุณแม่ถึงตัดสินใจที่จะทานทานเจกับลูกอะคะ
เจ น้องด้วยค่ะ ใช่ค่ะ คือโดยปกติกว่าน้องจะถึงที่ตอนช่วงทานเจน้องทานอาหารปกติเนื้อ
ค่ะ
ค่ะ
สัตว์ทุกอย่างแต่ถ้าเมื่อไรที่ลูกทานเจแล้วเราทานอาหารปกติลูกอยาก
อือ
อ๋อ
อยากกิน
ฮึ
ลูกก็จะต้องถามอะเนาะว่าทำไมคุณแม่ทานได้แล้วหนูทานไม่ได้
แน่ๆ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
มาที่เรื่องของการรักษาแล้วก็ค่ารักษาค่ะพี่ออนเพราะเห็นบอกว่าค่ารักษาก็ไม่ใช่จะ
สูง
ถูกๆเลยนะคะแต่ว่าคือเราก็ต้อง
ค่ะ
หา
ลูกคนหนึ่งอะเนาะแม่ออนเราก็ต้องทำ
ให้ลูก
ใช่ๆ
ทุกอย่างเพื่อให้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 เขาได้การรับการรักษาที่ดีที่สุด
<laughs> อยากให้หาย ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเรื่องของค่ารักษา
ก็สูงพอควรแต่ทีนี้ก็ได้ทางคุณตา
ค่ะ
ค่ะ
เข้ามาช่วยด้วยก็คือเราอยู่กันเป็นครอบครัวคืออยู่ในบ้านคุณตาใช่ค่ะคุณตาก็ช่วย
ครอบครัวใหญ่ค่ะ
ค่ะ
ช่วยกันออก
อืม ค่ะ ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากคุณตาคุณยาย เห็นบอกว่าช่วยเลี้ยงลูกเราด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วปกติแล้วเนี่ยนะคะเราจะได้ยินว่าคนที่ตามใจลูกมากที่สุดเนี่ยคือคุณตาคุณยาย
อืม เออคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหลานเอาอะไรได้ทุกอย่าง
อาถูกต้อง ถูกต้องแต่ครอบครัวนี้กลับกันค่ะ กลายเป็นว่าคุณแม่เนี่ยตามใจลูกยิ่งกว่า บางทีโดนคุณตาคุณยายเนี่ยเอ็ดเอานะ ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
เรื่องของเรื่องมันเป็นยังไงคะ
ก็คือโดยหลักคือคุณตาคุณยายเลี้ยงเรามาก็คือถ้าเกิดเราดื้อหรือเราผิดอะไรจะตีแล้วก็จะบอกเหตุผลว่าอืมผิดเพราะอะไรนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่กับการเวลาหนูเลี้ยงเนี่ยคือเหมือนกับว่าถ้าลูกถูกตีมากๆอ่ะมันมันไม่โอเคอ่ะเราน่าจะคุยกันรู้เรื่องเราน่าจะพูดกันรู้เรื่อง
อืม ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นบ่อเกิดกับว่าตามใจ
อืม เห็นบอกว่าลูกอยากทานอะไรแพงๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม จัดให้หมด
ตังค์แม่ก็ไม่มีหรอกนะแต่ก็คืออดออมของแม่ไงไปซื้อให้ลูกแทนอะไรอย่างเงี้ย
จัดให้หมด
ซึ่งบางครั้งคุณตาก็จะดุว่ามันก็ไม่จำเป็นมันนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเรื่องของการ เอ่อ เราต้องมาใส่ใจเรื่องของอาหารมันทำให้ให้เรากลายเป็นคนดูแลสุขภาพตัวเราเองไปด้วยหรือเปล่าคะคุณแม่
ค่ะ ก็ส่วนหนึ่งค่ะเพราะว่าหนึ่งคือเรื่องของบวมน้ำเหลืองเรา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็กลัวว่าเราจะเป็นในอนาคตหรืออะไรอย่างนี้เราดูจากเคสต่างๆเรารู้สึก
อืม ค่ะ
อืม
น่ากลัว
ค่ะ
ฉะนั้นเราควรหันมาใส่ใจตัวเองก็คือ
อืม
ค่ะ
หนึ่งเราได้ลูกได้
ค่ะ
ค่ะ
กินให้เหมือนกัน
ค่ะ อย่างงี้ชวนคุณตาคุณยายทานด้วย
อ้าวแต่พอ เออ คุณตาคุณยายทาน
ทั้งบ้านเลย
ไหมคะ
เจด้วยนะคะ
ค่ะ
<laughs>
ใช่ค่ะทั้งบ้าน
อ๋อทานทั้งบ้านเลย
คือการทานเจของเราก็คือเหมือนจะว่าทานเฉพาะเสาร์อาทิตย์ที่เวลาอยู่
อืม
ค่ะ
บ้านทำข้าวกินกันคือจะง่ายที่สุดแต่
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เวลาเราออกมาทำงานในเรื่องของอาหารเจถ้าไม่ใช่ช่วงเทศกาลหายาก
อือฮึ
อ๋อก็
พอควร
ก็อาจจะทานตามปกติเวลาคุณแม่
ก็ปกติ
อืม
ออกมาทำงาน
ใช่ค่ะ
แต่ว่าอย่างงี้ค่ะ คือผู้ใหญ่เนี่ยทานเจ ทานมังสวิรัติก็อาจจะดีต่อสุขภาพ
ค่ะ
เพราะว่าเราอายุเยอะแล้วอะเนาะ
ค่ะ
ใช่
แต่ว่าพอในมุมของเด็กที่เพิ่ง สาม ขวบกว่า เป็นวัยกำลังเจริญเติบโต อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เรามีวิธีการจะหาอาหารเจ
แล้วก็สารอาหารน่ะที่มันครบถ้วนอะไรเงี้ย
ให้เขาทานยังไงให้สารอาหารมันครบถ้วนอะเพราะเขากำลังเป็นในช่วงวัยเจริญเติบโต คุณหมอแนะนำยังไงบ้างอะคะ?
ก็คือคุณหมอแนะนำให้ทานเจแต่ทีนี้โดยความคิดของเราคือลูกเรายังเด็กถ้าเป็นผู้ใหญ่อาจจะไม่ต้องหาอะไรเยอะก็เลยจะหาตรงส่วนที่ว่านมต้องเป็นนมถั่วเหลืองแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
อืม
ไปหาข้อมูลว่านมถั่วเหลืองมียี่ห้อไหนมีอะไรแบบไหนก็เลยไปได้ยี่ห้อนึงเป็นยี่ห้อที่ชงแล้วก็มี
ค่ะ
ค่ะ
สารอาหารที่เหมาะพอสำหรับเด็กและเป็นนมถั่วเหลืองด้วย
เนื้อเนื้อสัตว์ในที่นี้ที่คุณแม่บอกหมายถึงผลิตภัณฑ์จาก
ค่ะ
จากสัตว์ทั้งหมดด้วยหรือเปล่าคะ
ทุกอย่างเลยค่ะ
ก็คือนมด้วยก็ไม่ได้
ใช่ค่ะ
ก็คือน้องก็จะไม่ได้ทานนมวัวแล้วตอนนี้
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็คือทานนมถั่วเหลืองอย่างที่คุณแม่บอก
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วเรามีวิธีการทดแทนแคลเซียมจาก จากทาง ทางไหนบ้างอะคะ?
ก็คือจะหาคือผักต่างๆ
ค่ะ
อันไหนที่ครอบคลุมกับเด็ก อันไหนที่ได้ก็คือจะไปได้บรอกโคลีบรอกโค
อืม อืม
อืม
ลีผักบุ้งประมาณนี้
ค่ะ
ค่ะแคลเซียมจะสูง
คือแล้วเขาก็ชอบด้วย แล้วก็ชอบด้วย
ดีเลยกลายเป็นน้องได้มีโอกาสทานผักเก่งอะ
เออ ไม่แต่อย่างเงี้ย ถ้าอย่างเงี้ยคือเวลาเขา แต่ตอนนี้ยังโชคดียังไม่ได้ไปโรงเรียน คือถ้าไปโรงเรียนเนี่ย
ค่ะ
มันก็อาจจะไปเห็นเพื่อนทานนู่นทานนี่
ยากขึ้น
ใช่ค่ะ
เด็กคนอื่นทานช็อกโกแลตทานขนมอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะ
อย่างเงี้ยเราก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมไว้ให้กับลูกหรือเปล่าคะ
มีค่ะมีค่ะก็จะหาเป็นพวกเออถ้าเป็นช็อกโกแลตก็คือจะเปลี่ยนปรับเปลี่ยนเป็นโกโก้
ค่ะ อืม
แล้วก็คาดว่าจะทำจากโกโก้เป็นวุ้นวุ้น
อืม ค่ะ
อืม
เขาทานได้
ค่ะแล้วพอเรารักษาไปเรื่อยๆอย่างเงี้
อืมก็
ค่ะ
ยค่ะคุณหมอบอกไหมคะว่าเราจะรักษาไปตลอดยาวนานเท่าไรลูกถึงจะหายอะไรเงี้ยค่ะ
คุณหมอไม่ได้บอกนะคะแต่ว่าเหมือนกับว่าการรักษาของเขาคือต้องดูเป็นเคสต่อเคสไปคือตอนนี้รักษาถึงขั้นนี้แล้วอนาคตจะเป็นยังไงคือต้องไปเรื่อย
ค่ะ อืม ค่ะ แต่ตอนนี้มือที่
อืม
ๆค่ะ
ที่บวมก็เริ่มเริ่มลดลงหรือเปล่าค่ะ
ลดลงค่ะ เริ่มลดลงแล้ว
พอลดลงแล้วเนี่ยโดยความที่แบบเออมันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับของเดิมแล้วเขาเขาเวลาเขาทำอะไรนู่นนี่นั่นมันมันง่ายขึ้นหรือคล่องตัวขึ้นไหมคะ
ก็คือเดิมทีน้องใช้มือได้ปกติอยู่แล้วค่ะแต่ทีนี้ในเรื่องของถ้าบวมแล้วมือเขาจะกำได้ไม่สนิท
ค่ะ
ไม่ส
ไม่ดิไม่สนิท
ไม่ด
ใช่ค่ะณตอนีนี้ก็คือกำได้เริ่มแน่นขึ้น
อืม
อ๋อ อย่างงี้เรื่องพัฒนาการก็คือถือว่าจะพัฒนาไปควบคู่กับอาการน้องที่ดี
ดีขึ้นค่ะ
ค่ะ
ขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณหมอได้บอกไหมคะว่าโรคที่เกี่ยวกับน้ำเหลืองเนี่ยมันสามารถที่จะหายขาดได้ไหมคะคุณแม่
คุณหมอว่าไม่ได้หายขาดแต่ทางนี้ทางนั้นก็ขึ้นอยู่กับอาหารเราด้วย
อืม ขึ้นอยู่กับอาหารแล้ว
อืม
ถ้าเกิดคือเหมือนว่าเราควบคุมอาหารให้ดีอะไรให้ดีก็คือโรคนี้ก็คือจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นแต่ว่าไม่หายขาดแต่เมื่อไหร่ที่เรากินเนื้อสัตว์ก็จะเป็นขึ้นมาอีก
ก็วิธีการรักษา ค่ะ
อืม แต่ก็ถือว่าโชคดีอะน้องไม่ต้องรอถึงโตกว่านี้
อืม
อันนี้
ใช่ค่ะ
ใช่
คือได้รักษาตั้งแต่สามขวบ แล้วคืออาจจะไม่ต้องเจ็บในการที่จะต้องไปผ่า
ใช่ผ่าตัด
ใช่ค่ะ
ด้วยอันนี้เห็นไหมเป็นข้อดีของรถติด
ไง
ปกติเราแบบรถติดมีแต่เครียดอยู่ในรถแล้วก็มีแต่แบบว่ากลับบ้านช้าเปลืองน้ำมันอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อา
อันนี้คือข้อดีท
ได้ข้อี่มูลดีๆที่เกิดขึ้น
เกิดขึ้นใน ช่วงรถติดนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นให้อารมณ์ดีนะคะเวลารถติด
นะ
บอกตัวเอง
<chuckles> นะก็คุยกับแท็กซี่ไปสัพเพเหระไปเผื่อจะได้ข้อมูลดีๆแต่อย่างนี้เนี่ยค่ะคือถ้าสมมติว่าพอเราดูแลตัวเองทานอาหารที่มีประโยชน์แล้ว
อืม
ค่ะ
สมสมมติว่าอาการบวมที่มือมันหายไปมันอาจจะไปโผล่ที่อื่นอีกไหมคะคือเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงมันจะมีไปบวมที่อื่นไหมที่ถามคุณหมอหรือเปล่าคะ
อาจจะนะคะแต่สำหรับของน้องทำการ
อาจจะ
เอ็ม อาร์ ไอ มาแล้วก็คือเหมือนกับว่าของเขามีแค่จุดเดียว
อ๋อก็จะจะไม่ไปบวมที่อื่นแล้ว
อืมแต่ถ้า
ใช่
หรือ
เออ
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าร่างกายมันเริ่มได้รับสารอาหารที่แบบไปไปต่อต้านมันก็จะบวมคือบวมที่เดียวมันจะไม่ไปบวมที่อื่นบางทีไงบางคนที่เป็นภูมิแพ้บางทีอาจจะเป็นที่แขนที่ขาอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือเป็นที่มือที่เดียวเลย
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
แต่เชื่อว่าถ้าสมมติว่าทานอาหารได้ได้ถูกต้องตามที่คุณ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
หมอบอกอะเชื่อว่ามันน่าจะหายได้แล้วก็ออกกำลังกาย
อืม
ใช่ค่ะ
อย่างของแอมก็คือน้ำเหลืองไม่ดีเหมือนกันนะแม่ออนแล้วบางทีที่เป็นเป็นแผลที่ขาค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็คือมาจากที่ไม่ได้พัก
ค่ะ
พักผ่อนไม่เพียงพอ
ผ่อนแล้วก็อาหารแล้วก็ออกไม่ออกกำลังกายด้วย พอน้ำเหลืองไม่ดีมันก็เลยเป็นเดี๋ยวหนูจะต้องกลับไปลองงดเนื้อสัตว์บ้าง
อืม ต้องงดเนื้อสัตว์เพราะพี่ออนเห็นมาวันก่อนมีโพสต์เนื้อตุ๋นลูกอะไรไม่รู้เสร็จ
ของลูกของลูกแม่อยากทานเฉย
ก็บอกว่าของลูกไงแล้วแม่อยากทานเพราะเห็นยังทานเนื้อวัวอยู่ใช่ไหมคะก็อาจจะเป็นไปได้
ๆใช่ค่ะเป็นบางครั้ง
ต้องไปตรวจดูนะคะ <laughs> นะ
คุณแม่คะเราต้องทำงานด้วย
ค่ะ
ต้องดูแลลูกก็เหนื่อยแล้วนะแม่ออนแล้วคือพอลูกเราต้องมีปัญหาที่จะต้องไปหาคุณหมอเป็นประจำอย่างเงี้ยค่ะเหนื่อยไหมคะคุณแม่
ใช่
เหนื่อยไหมเหนื่อยค่ะ แต่เพื่อลูก
อืม
ต้องทำ
คุณแม่มีวิธีการที่จะแบบให้กำลังใจตัวเองยังไงบ้าง แล้วเราเองก็ต้องให้กำลังใจลูกด้วยค่ะ
อืม ก็คือให้กำลังใจตัวเองคือมองลูกเป็นหลัก
ค่ะ
อยากให้เขาหายอยากให้เขาใช้ชีวิตในอนาคตที่เป็นปกติเหมือนคน
อืม
ค่ะ
อื่น
ค่ะ
เท่านั้น
แล้ววิธีการให้กำลังใจเขาอะคะเพราะว่าคือเขาอาจจะยังไม่เข้าใจอะคือเขายังเป็นเด็ก
ค่ะ
ค่ะ
มากๆเขาอาจจะงงว่าทำไมเขาไม่เหมือนเด็กคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะเรามีวิธีการบอกเขา
ตอนนี้เข้าใจว่าเขาอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมเขาไม่เหมือนแต่คอยบอกว่าแม่รักลูกนะต่อให้ลูกเป็นยังไงแม่ก็รักพูด
ค่ะ
อืม
อย่างเงี้ยเขาทุกวัน
ค่ะ
ค่ะ
หรือว่าแม่รักลูกที่สุดหรือลูกจะไม่เหมือนใครหรือมือไม่เท่ากันยังไงก็คือลูกของแม่
อืม แต่โดย โดยทั่วไป เอ่อ พัฒนาการโดยรวมของเขาก็ปกติดี
ค่ะ ปกติดีค่ะ
เด็กสาม ขวบที่แบบมี เอ่อ พัฒนาการทางด้านไหนเขาก็
ได้หมด
สมวัย
ค่ะ
อืม
อืม ก็ไม่น่ามีปัญหา ไม่น่ามีปัญหา แล้วก็ไม่น่าเป็นห่วงด้วย
ใช่ แล้วกำลังใจดีมีทั้งคุณตาคุณยายทุกคนช่วยกันนะคะเชื่อ
ใช่
ใช่ค่ะ
ว่า อีกสักพักแป๊บเดียวก็หายแล้วคุณแม่ไม่ต้องรอถึงน้องโตเลยเนาะ
นะ ใช่ต้องขอให้กำลังใจคุณแม่เลยถ้าอย่างงั้นให้คุณแม่นิยามคำว่าแม่ในแบบฉบับของเรานิดหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ ของมินเองก็คือนิยามของคำว่าแม่ไม่มีแต่มีแค่ว่าจะทำทุกอย่างเพื่อลูก
ค่ะ
จะทำทุกอย่างเพื่อลูก
ให้ลูกมีความสุขลูกยิ้มลูก
ค่ะ
happy ลูกโอเคนั่นคือที่สุดแล้ว
อืม
นี่แหละค่ะคือนิยามค่ะคุณแม่คือนิยามของแม่มัน
นิยาม
ที่สุดแล้วอ่ะ
สั้นๆแต่คือมันก็แค่เนี้ยเนาะแม่ออน
แค่นี้แหละคือทำให้ลูกอะ ไม่ว่าลูกจะ ลูกของเราจะดีไม่ดี น่ารักไม่น่ารัก
ใช่ค่ะ
แต่แม่ภูมิใจกับลูกคนนี้เหลือเกิน ทำทุกอย่างได้เพื่อลูก อะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคุณแม่นะคะ ที่คอยดูแลใส่ใจดูแลลูกคนนี้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้แม่มีนด้วยค่ะ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอบพระคุณแม่มีนมากๆนะค
ขอบคุณนะค
ขอบคุณค่ะขอบคุ
ะ
ะ
ณค่ะ
ขอบคุณค่ะให้กำลังใจทั้งครอบครัวคุณตาคุณยายด้วยคุณพ่อด้วย
ขอบคุณค่ะ
อะ เชิญคุณแม่สแตมป์ลายนิ้วมือที่ต้นรัก MOM CLUB ค่ะ
ทางนู้นเลยค่ะ เมื่อกี้ใครเป็นคนซูมเอาอะใครซูมเอาอะเมื่อกี้อ๋อมาต่อในช่วงของ Mom Care นะคะคำถามในวันนี้ค่ะถามมาว่าคุณแม่เป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วในขณะที่ตั้งท้องนะคะแบบนี้มีความเสี่ยงหรือว่ามีวิธีการรักษาอย่างไรนะคะเราไปปรึกษาคุณหมอพร้อมกันค่ะ
Mom Care.
ก็มีความเสี่ยงครับ ความเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรคลิ้นหัวใจนั้น แล้วก็ปัจจัยอื่นก็อาจจะมีจากความแข็งแรงของตัวคุณแม่เอง ความแข็งแรงเดิม อายุของคุณแม่ เหล่านี้เป็นต้น ทีนี้การดูแลรักษาเนี่ยหมอก็ต้องประเมิน ความรุนแรง แล้วก็บางครั้งต้องใช้ยา บางครั้งต้องมีการควบคุมอาหารบางอย่าง ในกรณีที่ โรคเป็นรุนแรงจริงๆเนี่ย อาจจะต้องมีการแก้ไข ซึ่งเวลาทำควรจะทำในช่วง ไตรมาสที่สอง ก็จะกระทบกับเด็กน้อย น้อยกว่าในช่วงอื่นๆ
Mom Care.
ค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ นายแพทย์ไพบูลย์อัศวะเลิศแสงนะคะ อายุรแพทย์โรคหัวใจจากโรงพยาบาลเปาโลพหลโยธินค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ถ้าคุณผู้ชมที่ชมอยู่นะคะ มีปัญหาสงสัยส่งคำถามของคุณมาได้ค่ะ ทั้งทาง Facebook Instagram ที่ mom club dot mcot นั่นเองนะคะ
ใช่แล้ว
ทุกคำถามทุกปัญหาที่เกิดขึ้นกับคุณ เรามีผู้เชี่ยวชาญจะมาตอบให้คุณได้ทราบแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ส่วนวันนี้นะคะก็มีของรางวัล โอ้โห เป็นชุด เซตนะคะช้อนส้อมน่ารักมากเหมาะสำหรับเด็กเล็กเนาะ
อ่าช้อนส้อมสำหรับลูกน้อย
อันนี้
วางบนโต๊ะได้ไงเพราะว่ามันดูดมันดูดกับพื้นน่ะ
โอ้ตั้งได้ ใช่
นะคะ ก็น่ารักเลยทีเดียว
ค่ะ วันนี้มีสองสีสองรางวัลเนาะ
เล็กมากอ่ะ ใช่ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราอยากจะให้คุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
ร่วมให้กำลังใจคุณแม่มีนแล้วก็น้องโมจิค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วให้เขียนมาด้วยนะคะว่าหากคุณอยู่ในสถานการณ์เดียวกับแม่มีน คุณจะมีวิธีการให้กำลังใจตัวเองอย่างไรส่งใต้
ใช่แล้ว
ส่งคอมเมนต์มาใต้ภาพของรางวัลของเราได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะที่ Facebook นะคะ mom club dot mcot นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และสำหรับเมื่อวานนี้นะคะ เป็นคำถามร่วมสนุกกันค่ะ ถามมาว่าคุณพ่อในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของคุณเป็นอย่างไร เพราะเมื่อวานนี้คุณพ่อเอสมาออกในรายการเรานะคะ
ใช่แล้วค่ะ ผู้โชคดีของเรานะคะ ได้แก่คุณวิกุลีนะคะ ตอบมาว่าคุณพ่อที่มีความรักความอบอุ่นให้ครอบครัว ซึ่งจะส่งผลให้ลูกในทุกๆด้าน ลูกจะค่อยๆซึมซับ และเมื่อเติบใหญ่ก็จะเป็นคนดีของครอบครัวสังคมและประเทศค่ะ เห็นด้วยกับพ่อเอสเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ผู้โชคดีจะได้รับยางกัดนะคะจาก Small World ไปค่ะ Small World for Kids นะคะ
ใช่แล้ว
แล้วต้องขอแสดงก็เลย
ค่ะ
นอกจากนี้เราต้องบอกว่าขอแชร์อีกหนึ่งเรื่องเพราะเป็นความน่ารักของแฟนรายการของเราค่ะนั่นก็คือ
ใช่ ต้องชื่นชมมากๆเลย
ใช่คุณแม่พลอยนะคะ
ค่ะ
ที่ได้คือทางรายการเราเนี่ยส่งของรางวัลไปผิด
อืม
คุณแม่ก็ส่งกลับคืนมาบอกว่าไม่ใช่
อ๋อ น่ารักมาก
คุณแม่ไม่ได้แบบว่าเป็นผู้โชคดีเอ่อก็เลย ส่งของนั้นกลับคืนมาให้เรา
โอ้โห ต้องเสียทั้งเวลา แล้วก็เสียสตางค์ส่งกลับมาให้เราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นให้คุณแม่ร่วมสนุก
<laughs> ใช่ ขอบพระคุณมาก
เดี๋ยวทีมงานส่งของรางวัลไปเพิ่มแน่นอนนะคะคุณแม่ค่ะ
ๆใช่แล้วค่ะ
ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นความน่ารัก
หน้าของแฟนๆรายการ MOM CLUB ของเรานะคะ
ของ แฟนๆรายการเราขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ
ใช่
ส่วนช่วงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปพักกันก่อนนะคะ กลับมาพบกับ Mom's Beauty ค่ะ
ค่ะ
Mom Club.